สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับอีกหนึ่งกิจกรรม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้น ภายในชุมชนในเขตเมืองพัทยานะครับ กับผมอยู่กันที่ชุมชนบ้านเนินรถไฟนะครับ ชุมชนแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบและก็เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ ด้านกำจัดขยะมูลฝอยของชุมชนนะครับใครจะเชื่อไหมว่า บ้านชุมชนเนินรถไฟแห่งนี้นะครับก่อนนี้เคยเป็นพื้นที่เป้าหมาย และเป็นพื้นที่สีแดงนะครับในเรื่องของปัญหายาเสพติดนะฮะแต่ขณะนี้นะฮะภายใต้การทำงานของคณะกรรมการชุมชนใครจะเชื่อไหมว่า จากพื้นที่สีแดงเขามาเป็นพื้นที่ที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือในเรื่องของการจัดขยะมูลฝอย และก็อยู่กันอย่างถาวรและยั่งยืนอย่างไรนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ที่เขาดำเนินการในกิจกรรมที่บ้านเนินรถไฟแห่งนี้ครับ ก็ต้องย้อนกลับไปถามท่านประธานนะครับว่าชุมชนนี้ที่มันเกิดขึ้นจนเป็นชุมชนต้นแบบเนี่ยมันเกิดจากอะไรก่อนถึงมีกิจกรรมตรงนี้เกิดขึ้นนะ
ครับเมื่อสมัยก่อน 8 ปีที่แล้ว ชุมชนบ้านเนินทางรถไฟได้แยกมาจากชุมชนวัดธรรมสามัคคี และชุมชนบ้านเนินทางรถไฟเป็นพื้นที่สีแดงของจังหวัดชลบุรี และผม มองเป้าไปที่ เพื่อจะไม่ให้ชุมชนบ้านเนินทางรถไฟเป็นเป้าหมายของพื้นที่สีแดง ผมจึงได้จัดการระบบการสิ่งแวดล้อม และก็มีกิจกรรมให้เด็กในชุมชนเล่นเพื่อปลอดยาเสพติด
จากที่ว่าชุมชนเราเองเนี่ยมีการเรื่องของเรื่องกีฬาเข้ามาเรื่องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม และอีกกิจกรรมหลักๆ ที่เห็นอยู่ด้านหลังมันมีอะไรต่อเนื่องอีกจนเป็นพื้นต้นแบบ
ก็เนื่องจากต่อหลักจากอุปกรณ์เล่นการกีฬานะครับเราก็มีโครงการคัดแยกขยะอินทรีย์ของชุมชนบ้านเนินทางรถไฟเป็นชุมชนต้นแบบ
ครับ ครับ
ของเมืองพัทยาทั้งหมด42ชุมชนนะครับ
ครับ
โดยได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกเมืองพัทยาท่านผอ.สุธีทัพหนองฮีสำนักการสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยาครับ แล้วก็เราก็ต่อยอดโดยการใช้น้ำหมัก อินทรีย์ไปปลูกผักปลอดสารพิษ
ครับ
และ จนณปัจจุบันนี้เราก็รวบรวม สิ่งปฏิกูลต่างๆเราก็ไปทำปุ๋ย
จนเป็นที่มาถึงชุมชนต้นแบบตรงนี้
อินทรีย์ เป็น แล้วก็ได้จดเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านเนินทางรถไฟเรียบร้อยแล้วครับ
เอาละครับท่านผู้ชมนะฮะนี่คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะฮะจากพื้นที่สีแดงและเป็นแนวความคิดของคณะกรรมการชุมชนที่มีแนวคิดจะบริหารจัดการให้ชุมชนอย่างนี้นะครับ ลดเป็นพื้นที่เสี่ยงลดเป็นพื้นที่สีแดงและจัดการบริหารชุมชนโดยการเป็นชุมชนต้นแบบโดยการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง
ครับ ครับ
ไปสู่ปลายทางเอาละครับวันนี้กิจกรรมจะมีอะไรบ้างนะครับเห็นบอกว่ามีเด็กๆที่นี่ก็ร่วมกิจกรรมใช่ไหมเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูน้องๆว่าเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับท่านผู้ชม
ปลายทาง ครับ ครับผม หนูๆเดี๋ยวช่วยกันไปเก็บขยะที่ชาวบ้านบริจาคไว้เอามาใส่กล่องรับบริจาคเป็นทุนการอาหารกลางวันของเด็กนะเดี๋ยวแยกย้ายกันไป
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือลูกหลานของ คนในชุมชนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับกิจกรรมแต่ละวันนะฮะน้องๆที่นี่นะฮะเขาจะมีหน้าที่ที่รับผิดชอบนะฮะในการช่วยกันคัดแยกขยะนั่นเองนะครับ หน้าที่เรายังไงบ้างก่อนอื่นที่จะมาทำตรงนี้
ก็ ทำความสะอาดบ้านให้เสร็จก่อนแล้วก็มาเก็บชุมชนครับ
อ๋อมาเก็บชุมชนเอามาใส่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมต้องเอามาใส่นี่ฮะเป็นไง
ก็เก็บค่าทุน อาหารเด็กครับ
อ๋อเป็นทุนอาหารกลางวันของพวกเรานี่เอง
ใช่ครับ
นะครับเห็นได้ว่านะครับก็คืออันนี้ก็เป็นการ ปลูกฝังนะครับให้เยาวชนเนี่ยนะครับ ในเรื่องของรักสิ่งแวดล้อมนี่เองแล้วก็เขาก็นำขยะทั้งหมดเนี่ยฮะมาใส่อย่างนี้แล้วก็นำไปขายก็เพื่อไปเป็นทุนอาหารกลางวันนั่นเองครับท่านผู้ชม ก็จะเห็นได้ว่านะครับท่านประธานนี่คือหน้าที่ของน้องๆเขายังไง
ครับหน้าที่ของน้องๆที่เด็กในชุมชนที่เรามี ครัวเรือน 89 หลังคาแล้วก็มีเด็กๆน้องกลุ่มจิตอาสามาช่วยชุมชน
ครับ
ไปรับบริจาคจากชาวบ้านที่บริจาคขวดอะไรมาเป็นทุนการอาหารกลางวันเด็กน้องๆเขาจะไปผัดกันวันละซอย2ซอยไปช่วยกันมาเก็บ
อ๋อ
บริจาค
ก็
มารับบริจาคให้
ให้กับศูนย์
เพื่อ ครับเป็นศูนย์
ให้กับศูนย์เลย
ครับ
อ๋อก็คือชุมชนที่เห็นนี่ก็มี80กว่าครัวเรือน
ครับ 89 หลังคาเรือน
ก็น้องๆนี่เขาก็จะมีหน้าที่คอยเก็บ
ครับ
ขยะจากบ้าน
ครับ
เรือนประชาชนเนี่ยมาเก็บยังศูนย์แห่งนี้
ครับ
และกิจกรรมหลังจากเรานั้นเห็นว่ามีการทำกิจกรรมเรื่องของ
แล้วก็ส่วนประชาชนเราก็ นำเศษอาหารมาใส่ถังหมักเพื่อเป็นกิจกรรมของชุมชนเพื่อ
ชุมชน อืม
เพื่อเราจะได้นำน้ำหมักไปปลูกผัก ไปทำปุ๋ยครับ
อ๋อไปทำปุ๋ย
รดน้ำห้องน้ำล้างท่อระบายน้ำ ครับทำแล้วเราอีกส่วนหนึ่งเราก็ใช้น้ำหมักสับปะรดมาหมักเป็นน้ำยาอเนกประสงค์สอนชาวบ้านทำน้ำยาล้างจาน
อ๋อ ก็จะเห็นได้ว่านะฮะ80 กว่าครัวเรือนนะฮะคุณพี่มนูนเองนะฮะก็จะทางคณะกรรมการนี่ก็จะแจกถังไปเนี่ยทุกบ้าน
ครับ
มีทุกบ้านเลย
ถังหมักอินทรีย์ครับเราแจกไปแล้ว 180 ใบให้ชาวบ้านช่วยกันคัดแยกขยะอินทรีย์ออกจากถังสีฟ้าครับเพื่อจะได้ไม่ให้เวลาจัดเก็บจะได้ไม่เหม็นครับ
อืม ก็นี่
แล้วเราก็มี
คือเขาก็หมักของเขากันเองเขามีความรู้พื้นฐานเขากันเอง
ครับ อ๋อผมเปิดอบรมไปรอบหนึ่งแล้วครับให้ชาวบ้านที่เข้าโครงการ
อ๋อ
เราเชิญวิทยากรมาจากกรุงเทพครับ
อ๋อเขาก็รู้ว่าต้องใส่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ถึงจะมาออกมาเป็นน้ำหมักได้ขนาดนั้นใช่ไหมเอาละครับวันนี้ท่านผู้ชมมันร้อนหน่อยนะฮะแต่ก็ถือว่าวันนี้นะก็เป็นอากาศที่คงต้องดีแหละเพราะว่าหนีไม่พ้นนะวันนี้เศษอาหารจากที่ได้จากครัวเรือนมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
จ้า
ฮะมีอะไรบ้างฮะ
ก็มีเศษอาหารที่เหลือจากกินแล้วจะอะไรก็เราก็ใส่ไว้แล้วก็มาใส่ปุ๋ยหมักไอ้ไหนแห้งแล้วก็แยกไปเป็นหมักเป็นปุ๋ย จ้ะ
แล้วเอาน้ำหมักนี้ไปไหนให้เรามาใช้เองหรือเราไปให้ใช้ชุมชน
เอาก็เอาไปให้ ในหมู่ชุมชนเนี่ยใครจะใช้ก็ใช้แล้วก็รดต้นไม้อะไรมันก็จะงามขึ้นจ้ะ
อ๋อเราใช้ด้วยเราก็ให้กับศูนย์ด้วย
จ้ะใช้ด้วยจ้ะ จ้ะให้ศูนย์ด้วยจ้ะ
อ๋อเอาละครับท่านผู้ชมนะครับ
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีเรื่องของการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเลยทีเดียวนะฮะ
จ้ะ
คุณจะเห็นได้ว่านะครับที่นี่ไม่มีการทิ้งแม้แต่อย่างเดียวเศษอาหารก็นำมาหมักเป็นน้ำหมักนี่เองเอาละครับดูขั้นตอนการหมักนะฮะมีอะไรบ้างครับ
จ้ะอันนี้
แล้วตรงนี้มันทำแล้วเนี่ยครับ ท่านประธานมันกี่วันถึงจะใช้น้ำหมักตรงนี้ได้ครับ
ครับทางนี้เราใช้เศษอาหารจำนวน15โลต่อน้ำ50 ลิตรแล้วก็
ครับ
หัวเชื้อ1ถุง
หนึ่งถุงที่เราถือนี่ใช่ไหม
ครับผมและสามารถใช้งานได้3วันถึง7วันเลยครับ
โอ้ทำไมเร็วขนาดนั้น
ก็หัวเชื้อเราเป็นหัวเชื้อวัยรุ่นสามารถใช้ได้โดยเร็ว
ครับท่านผู้ชมนะฮะด้านที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเห็นอยู่นี่นะฮะก็เป็นแปลงทดลองปลูกผักของชุมชนบ้านเหนือรถไฟนี่เองนะครับนะฮะก็จะได้น้ำหมัก
ครับ
ที่ทำการหมักแล้วเนี่ยนะฮะเราก็มาทำเป็นปุ๋ยที่นี่แล้วก็มาลดผักแห่งนี้
จากเศษกุ้งเศษปลา ครับ
ครับนี่คือเป็นแปลงผักทดลองเล็กๆที่อยู่เกิดขึ้นภายในชุมชนแห่งนี้นะฮะก็จะมีผักง่ายๆอย่างที่เขาปลูกกันทั่วไปและด้านหลังเราเองเป็นผักบุ้งอันนี้เป็นผัก
ครับ สลัด
สลัดนะฮะที่เราปลูกขาย
ครับ
นะชุมชนก็ทำกันเองก็โดยเอาน้ำหมักก็มาเติมในน้ำแห่งนี้
ครับ
แล้วก็จะเป็น
น้ำหมุนเวียน
การหมุนเวียนน้ำหมุนเวียนก็เป็นปุ๋ยว่างี้เถอะเป็นปุ๋ย
ครับ ครับ เพื่อลดคาร์บอนต่ำในผักในชุมชนของเราครับ
อ๋อแต่เอ๊ะบอกว่าที่นี่หนึ่งก็เป็นการลดพลังงานของไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
และ ครับไฟฟ้าเราไม่ได้ใช้ครับเราใช้พลังงานระบบน้ำหมุนเวียนจากแปลงผักแสงอาทิตย์ครับ
อ๋อครับก็ถือว่าเป็นการประหยัดพลังงานนะโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นี่เอง
ครับ
นะมาหมุนเวียนใช้ตรงนี้
ครับเพราะผักเราต้องการแสงแดดเยอะๆครับ
โอ้นี่ก็คือผักสลัด
เพราะมีที่นี่ที่เดียว42ชุมชนมีชุมชนบ้านเนินที่เดียวที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ครับจากกระบวนการต่างๆนะครับการบริหารจัดการชุมชนบ้านเนินรถไฟที่นี่นะก็จะเห็นได้ว่าการทำงานเนี่ยนะครับก็ทำกันอย่างเป็นระบบในเรื่องของการ กำจัดขยะในครัวเรือนในเรื่องการคัดแยกขยะในเรื่องของการทำน้ำหมักอะไรต่างๆสิ่งที่เห็นด้านล่างนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ ถังน้ำหมักที่เราได้ผ่านการทำทั้งหมดนี้นะครับ เห็นบอกว่า จากกากน้ำหมักเนี่ยเราก็เข้าไปสู่อีกกระบวนการ
ครับ ครับ
ต่อไปมีอะไรบ้าง
ก็หลังจากที่ชาวบ้านหมักเสร็จเรียบร้อยจาก15 วันเป็นต้นไปแล้วเราก็สามารถเอากากไปผสมปุ๋ยไปทำผลิตลงปุ๋ยที่บ่อปฏิกูลชัยพฤกษ์ครับ
ก็ต้องสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนนะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรนะฮะกิจกรรมที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับคุณพี่เองนี่ก็อยู่ในชุมชนนี้นานยังครับ
นานแล้วค่ะ
และกิจกรรมที่ ชุมชนได้ทำตรงนี้เรามีส่วนร่วมอะไรบ้าง คุณป้ามีส่วนร่วมอะไรบ้าง
ก็มีพวกขยะไอ้พวกเนี้ยพวกขยะพวกอะไรพวกนี้แหละจ้ะ
เป็นยังไงสะอาดขึ้น
จ้า
ดีขึ้นความปลอดภัยก็ดีขึ้น
ดีขึ้น จ้ะ จ้ะ
อบอุ่น
อบอุ่น
อบอุ่นเอาละครับนี่ก็เป็นความรู้สึกของชาวบ้านนะครับที่อยู่ที่นี่นะฮะก็เป็นความอบอุ่นของชุมชนที่เกิดขึ้นภายในชุมชนบ้านเนินรถไฟแห่งนี้ครับ ครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่อีกสถานที่หนึ่งนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมของบ้านเนินรถไฟนะครับในการขยะปลายทางเลยเรียกว่างี้เถอะนะจากครัวเรือนตั้งแต่เริ่มคัดแยกตั้งอะไรมาทำปุ๋ยหมักมาทำทุกอย่างจนเหลือขยะปลายทางแห่งนี้ก็คือเป็นโรง
ครับ ครับ
ทำปุ๋ยนี่เอง
ครับ
นะที่นี่เป็นเนื้อที่ของเมืองพัทยายังไง
ของเมืองพัทยาครับหลังจากที่ ชุมชนบ้านเนินนำร่องมา ได้แจกถังหมักชีวภาพไปให้ชุมชน ในชุมชนบ้านเนินทางรถไฟแล้วก็ได้ผลการตอบรับอย่างดีและได้เศษอาหารมาก็มาต่อยอด รองรับตำบลละ5 ล้านพอดีครับได้2ตำบล
คือเป็นสถานที่ผลิตปุ๋ยอย่างเงี้ยมีสองแห่งในเมืองพัทยา
ครับ มี 2แห่งเมืองพัทยาครับต่อยอดจากชุมชนบ้านเนินทางรถไฟครับเพราะเราเป็นชุมชนนำร่องของเมืองพัทยาชุมชนแรกครับ
เป็นให้โรงงานนี้ผลิตปุ๋ยก็คือเป็น เศษอาหารที่เหลือใช้
ครับเศษอาหารเหลือใช้เรามาผสมมูลของนานาชาติของเมืองพัทยาที่มาช่วยสนับสนุนแล้วก็เศษกิ่งไม้ย่อยบดย่อยมาผสมกัน3ส่วนครับ
ก็คือทำงานก็ตรงนี้เป็นปุ๋ยก็ผลิตปุ๋ยนี่ขายให้กับชุมชน
ครับขายชุมชนแล้วก็
ขาย
ประชาชนที่
ต้องการ
สนใจครับ
อ๋อจะไปใช้ต้นไม้นี่เอง
ด้านรอบด้วยครับ
ก็คือก็มีการจำหน่ายทั่วไปว่างี้เถอะมีการจำหน่ายทั่วไป
ครับมีจำหน่ายครับ
อัตราถุงละยังไงเราทำอย่างเงี้ยผลิตขั้นตอน
ตอนนี้ถ้าไม่ใช่สมาชิก2โล10 บาทสมาชิกโลละ4 บาทครับ
อ๋อสมาชิกก็จะถูกหน่อย
เราขายหุ้นกันครับ
อ๋อใช้ในกรณีขายหุ้น
ครับถ้าใครเป็นสมาชิกเราก็ขายหุ้นให้แล้วก็สามารถมาซื้อถุงละโลละ4 บาทครับ
โลละ 4 บาทเป็นขยะนี่เป็นขยะเป็นปุ๋ยออกไปนี่เอง
ครับ
เห็นทำงานตรงนี้แล้ว พี่มนูญเองนะครับในฐานะเป็นประธานชุมชนตรงนี้ที่เป็นผู้ริเริ่มกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในนี้ มีอะไรจะฝากกับพี่น้องประชาชนหรือในชุมชนของเมืองพัทยาเราด้วย
ครับผมในฐานะตัวแทนชุมชนเมืองพัทยาทั้ง42ชุมชนนะครับ ผมอยากฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกันคัดแยกขยะอินทรีย์ออกจากถังสีฟ้าในแต่ละครัวเรือนเพื่อมาทำปุ๋ยและลดปัญหาในการเวลาเด็กรถไปเก็บขยะจะได้หมดกลิ่นเหม็นไปด้วยครับฝากพ่อแม่พี่น้องในเมืองพัทยา ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะมาลงหุ้นกับเราก็เชิญติดต่อที่ วิสาหกิจชุมชนเมืองพัทยาครับที่ซอย3นะครับเราจะมีคณะกรรมการอยู่ครับ
คือว่ามาลงหุ้นก็คือทำปุ๋ยนี่เองใช่ไหมมาทำกิจกรรมวิสาหกิจชุมชนตรงนี้เองเอาละครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะฮะจากการประกาศเป็นรัฐบาลมองเป้าหมายบ้านทางรถไฟเนินรถไฟเป็นพื้นที่สีแดงจนขณะนี้นะครับท่านประธานมนูญเองเนี่ยครับปรับวิธีกลยุทธ์ใหม่นะฮะเข้ามาบริหารจัดการเรียกว่าเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นชุมชนอย่างเข้มแข็งอย่างถาวรแล้วก็มีอาชีพอย่างเป็นหลักเป็นแหล่งอย่างที่เห็นนะครับวันนี้รายการย่ำเท้าต้องขอขอบคุณท่านประธานมากครับขอบคุณครับแล้วก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเราจะไปไหนเป็นตามชมครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ